สวัสดีครับนี่พบกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับใน อี พี ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับวันนี้นะครับมีพระนำเสนอนะครับทั้งหมดยี่สิบรายการนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่า สวัสดีกันยามเย็นนะพี่นะวันนี้ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจนะครับวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถแอดไลน์มาทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค อี เอ็น สองสี่สองห้าสามห้านะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ นะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับ มาเลยครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นปิดตานะครับอีกแล้วนะพี่นะ นะปิดตานะครับไม่รู้ที่นะพี่นะ ปิดทองตรงพุงนะพี่นะ นะครับ รายการที่หนึ่ง มาต่อไปครับรายการที่สองนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะ เนี่ยเก่าๆเลยนะพี่นะเหรียญหล่อเก่าๆเลย นี่นะครับ เหรียญหล่อเก่าๆเลยนะครับเพิ่งค้นเจอนะพี่นะ นะครับ นี่ดูตะไบข้างล่างเห็นไหม เก่ามากนะครับอันนี้รายการที่สองนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะ นะครับ นี่นะครับ รายการที่สองนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำนะครับหลวงพ่อลำไยนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อลำไยนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับที่ระลึกนะครับผูกพระพุทธศรีมานะครับนี่นะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ปีสองห้าสี่สี่นะครับ หลวงพ่อลำไยนะครับ เกจิชื่อดังนะพี่นะเมืองกาญ มาต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ ก้นเหมือนมี ปั๊มอะไรสักอย่างนะพี่นะ น่าจะชุบนิกเกิลนะพี่นะนี่นะครับรายการที่สี่ นะครับอ่าต่อไปครับรายการที่ห้านะพี่นะ รายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญนะพี่นะหลวงพ่อเงินนะครับทรงช้างนะพี่นะ นี่ลุงลุงสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับดูด้านหลัง นี่ยังสวยอ่ะนี่นะครับเหรียญ เหรียญขวัญถุงนะพี่นะเหรียญขวัญถุงนะครับตีแดงๆแป๊ดๆเลยนะครับส้มเลยนะครับออกส้มๆม่วงๆเลยนะครับ นี่ครับน่าเก็บนะครับพระสวยน่าเก็บนะ นะครับรายการที่ห้าอ่ะต่อไปครับ รายการที่หกนะครับเป็นพระสวยอีกแล้วนะพี่นะ <coughs> รายการที่หกนะครับเป็นไก่นะครับ อุดมอุดมทรัพย์นะพี่นะนี่ไก่แจ้นะครับ นี่หลวงพ่อ หลวงปู่สวงนะพี่นะหลวงปู่สวง นะครับด้านหลังเป็นยันนะครับสวยๆเลยนะครับ หลวงปู่สวงนะครับนี่นะครับรายการที่หก มาต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อนะครับทองเหลืองนะพี่นะดูดิ นี่นะครับเขาแต่งเก่าๆเลยนะพี่นะ แต่องค์นี้น่าจะไม่ได้แต่งข้างนะพี่นะ นี่ตะไบตะไบตรงนี้ด้วยนะ ตะไบเก็บนะครับ นี่นะครับ แต่ก็สภาพเยินหน่อยนะพี่นะ นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ด้านล่างนะครับแบบนี้ นะครับ รายการที่เจ็ด หลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพรูปหล่อนะครับ มาต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเป็นพระสมเด็จนะครับไม่ทราบที่นะพี่นะ ด้านหลังมีปั๊มกาแดงด้วยนะ มีสีแดงๆแต้มอยู่นะครับ ไม่รู้ของที่ไหนนะพี่นะสวยมากนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ เป็นพระผงนะครับหลวงปู่ดูนะครับ นี่ครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ นะ หลวงปู่ดูนะครับวัดสแก รายการที่เก้า มาต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ นี่ครับเป็นลีลานะครับ ลีลานะครับหลังจานนะครับน่าจะเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะ นี่นะครับเนื้อผง นะครับเนื้อผงนะครับ นะครับจุ่มลักนะครับจานมือด้านหลังนะครับ รายการที่สิบ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่เก่าๆเลยนะ ผมไม่รู้ที่นะครับ นี่ถามว่าแท้ไหมผมว่าองค์นี้แท้แน่นอน นะครับรายการที่สิบเอ็ด ถ้าประมาณใหญ่กว่าคะแนนนะครับ กลางๆนะพิมพ์กลางๆนะครับอ่ะรายการที่สิบสองต่อไปครับ นี่นะครับรายการที่สิบสองนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็นหลวงปู่เผือกนะครับยันแบบนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่เผือกนะ เป็นเหรียญทองแดงนะพี่นะ อ่ะ มาต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะ โอ้ไกลเกินไป นี่นะครับน่าจะเป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับนี่ หลวงพ่อสาครนะครับปลุกเสกนะครับ นี่นะครับปีห้าเก้าแล้วพี่นะ จังหวัดระยองนะครับ หลวงปู่ทิม สวยๆเลยอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้น่าจะถูกพระน่าจะล้างมาแล้วพี่นะ ผมว่านะเอาหน้าเจ้าของเดิมน่าจะล้างมานะพี่นะ นะเกลี้ยงเกลาเลย นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่ มีสะเก็ดไฟด้วยนะ หล่อโบราณ อ่ะรายการที่สิบสี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่ สิบห้านะพี่นะ นี่เหรียญสวยอีกแล้วพี่ สอเสือนะครับต่อโคตรสอเสือนะครับหลวงพ่อคงนะครับ หลวงพ่อคงนะครับวัดวังสับปะรดใช่ไหม อ่าใช่หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะครับ นี่ไพลีพินาศนะครับ ลงยาแดงนะพี่นะสวยดี ดู ดูความคมนะพี่นะ เนี่ย นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ เป็นเหรียญนะครับเจ้าคุณนอนะพี่นะ เจ้าคุณนอนะครับนี่ นะครับเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับดูด้านข้าง ครับนี่ด้านหลังนะครับ คนไทยรักป่านะครับ ไอเหรียญเหรียญรุ่นนี้น่าจะออกปีหนึ่ง หนึ่งสามหรือหนึ่งสี่นะพี่นะ นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกหน้านี้เหรียญนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะ นะครับ รายการที่สิบหกนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อแกร่งๆอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อแกร่งนะครับสวยๆเลยนะครับดูดูความคมนะ นี่นะครับดูความคม นี่นะครับดูเนื้ออือ เนื้อโคตรสวยพี่ นะครับ นะครับนี่นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับอันนี้น่าเก็บนะพี่นะ นี่น่าเก็บนะครับ นี่นะครับเป็นพระผงปากน้ำรุ่นเจ็ดนะพี่นะ รุ่นเจ็ดนะครับนี่ อุ้ยยันกลับด้วยพี่ เฮ้ยพี่ยันกลับด้วยนะ ผมหายากนะพี่นะแบบเนี้ยเฮ้ย เนี่ยกับปกติอันนี้จะอยู่ด้านบนอันนี้จะอยู่ด้านล่างนะ เนี่ย เอาละ เนี่ย บรรจุเจดีนะครับนี่นะครับ เนี่ยรุ่นเจ็ดนะครับผงปากน้ำรุ่นเจ็ดนะครับเขาเอาผงเก่านะครับปากน้ำรุ่นหนึ่งรุ่นสองมา ผสมนะพี่นะ เนี่ยนะครับ น่าเก็บมากนะพี่รุ่นนี้นะ แล้วแล้วแล้วตัวหนังสือกลับด้วยนะพี่นะ ไม่มีแล้วนะพี่ ผมว่านะ เนี่ยมันแปลกดีนะพี่นะ พี่ ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้อีกองค์นึงพี่ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เหมือนกันนะพี่นะแต่อันเนี้ยเห็นไหม เนี่ย แต่ดูองค์นี้นะ เนี่ย เนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูด้วยนะพี่ผมมีสององค์เอาไม่เป็นไรครับอันนี้รายการที่สิบแปดนะจัดไปด้วยพี่นะของแปลกนะพี่นะ นี่รุ่นเจ็ดพี่ เนี่ยขนาดเหรียญแปลกๆเขายังมีราคาเลยนะพี่อันนี้ก็ตอกกลับแบบนี้นะ นะครับรู้เรื่องเลยนะครับหนึ่งเดียวนะพี่นะ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้าพี่ รายการที่สิบเก้า เป็นพระสมเด็จนะพี่นะนี่หักนี่นะแจ้งไว้ก่อนนะพี่นะอันนี้หักนะพี่นะ หักผ่าเลยนะ เขาซ่อมมานะพี่นะเนี่ยเห็นเนื้อเนื้อใหม่เลยนะเนี่ยเนื้อเนื้อเขาปกมาใหม่นะครับ นะครับ นี่นะอ่ะ รายการที่สิบเก้านะพี่นะสมเด็จนะครับ นี่นะ อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นพระเป็นพระพุทธนะพี่นะนี่เป็นพระพุทธ ด้านหลังมียันนะ ยันเหมือนหลวงปู่หลวงปู่เผือกเลยนะ แบบนี้นะพี่นะ มา รายการที่ยี่สิบนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับนี่สมเด็จ วันนี้สมเด็จสวยนะพี่นะสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะ นะครับน่าจะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะเนี่ยมีฐานเล็กแซมเล็กๆนะ เกศทะลุนะพี่นะนี่เกศทะลุซุ้มนะ เกศทะลุซุ้ม เนื้อหาจัดจ้านดีมากเลยนะพี่นะ นี่นะครับ นี่นะ อ่ะ นี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะพี่ เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อไม่รู้ที่นะพี่นะ แต่เป็นหล่อโบราณนะพี่นะ มีชื่อบอกแต่ผมอ่านอ่านไม่ออกนะพี่นะหลวงพ่อไลเหรอ รูปหล่อหลวงพ่อไลเนาะน่าจะใช่ <coughs> นี่ครับรายการที่ยี่สิบสอง อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ นี่ หลวงพ่อฉิมนะพี่นะหลวงพ่อฉิม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉิมนะครับ ปีหนึ่งสามนะพี่นะเชียงใหม่นะครับเขาว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญดังนะพี่ทางเชียงใหม่นะพี่นะ หลวงพ่อฉิมนะครับ รายการที่ยี่สิบสาม สวยๆอยู่เลยนะครับ ปีหนึ่งสาม อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะ เป็นพระปิดตานะครับเนื้อตะกั่วนะพี่ ไม่รู้ที่นะพี่นะ ปิดตาปิดหูปิดทวารนะพี่นะ ปิดหมดเลยนะพี่นะ นี่นะครับ มหาอุดนะพี่นะอ่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับไม่รู้ที่นะตะกั่วเก่าๆเลย มาต่อไปครับรายการสุดท้ายนะพี่นะรายการที่ยี่สิบห้านะ เป็นเหรียญนะพี่นะ นั่นจะเป็นหลวงพ่อสุดนะพี่นะนี่ ส้มๆเลยนะพี่นะ ส้มๆเลยนะครับ อันนี้นะครับผูกผูก งานผูกพระพุทธสีมานะพี่นะ ปีศูนย์หกเลยนะพี่นะ ปีศูนย์หก เป็นไรไม่เป็นไรนะพี่นะ เนี่ยครับนี่ส้มๆเลยนะ สวยนะครับ ปีศูนย์หกนะครับ นี่นะครับเหรียญคมๆไม่มีบวมเลยนะพี่นะ กิ๊บเลยนะ อ่ะ นะครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับอ่ะก็จบไปแล้วนะครับทั้งหมดยี่สิบห้ารายการนะครับรายการละสองร้อยบาทนะพี่นะส่งฟรีนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะนะครับได้รับพระกันทุกคนนะพี่นะถ้าส่งไปแล้วนะครับแตกหักหรือสูญหายผมยินดีรับผิดชอบให้พี่นะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เค อี เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า นะครับอย่าลืมแอดไลน์มานะครับ วันนี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ